สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะจะมาแชร์ไอเดียให้ฟังนะครับ ว่าถ้าไม่มีทุนทำไงนะอยากลงทุนโกดังให้เช่านะครับ แต่ว่าไม่มีทุนนะครับ ก็ไม่มีทุนก็ไม่เป็นไรนะฮะก็เป็นนายหน้าเป็นตัวแทนก่อนก็ได้นะครับ ก็หางานมานะครับ หางานมาในที่นี้ก็คือสมมุติว่ามีที่ดินนะครับ มีที่ดิน ที่ปล่อยรกร้างว่างเปล่าอยู่นะครับ ก็เอา สามารถเอาที่ดินมาจอยกับเราได้นะนะคือถ้าไม่มีทุนก็ถ้าสนใจธุรกิจโกดังให้เช่าก็ทำได้นะสอง ทุนน้อยนะฮะ ทุนน้อยจริงๆหลักแสนเราก็ลงทุนได้นะ หลักแสนหลักล้านเนี่ย ไม่จำเป็นต้องมีสิบยี่สิบสามสิบล้านนะครับ ธุรกิจโกดังให้เช่าเนี่ยเราคิดเป็นตารางเมตรนะฮะบนหลังคานะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย เงินหลักแสนเงินหลักล้านก็ลงทุนได้นะครับ ไม่จำเป็นที่ต้องมีสิบล้านยี่สิบล้านเพื่อมาทำนะ ไม่จำเป็นนะครับ โอเคนะฮะสองประเด็นละหนึ่งไม่มีทุนนะครับ ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายนะฮะเป็นตัวแทนขายหางานนะครับนะเป็นนายหน้านะครับสองนะฮะทุนน้อยนะครับ ทุนน้อยก็ร่วมลงทุนเป็นต่อตารางเมตรได้นะฮะไม่จำเป็นต้องต้องเหมาทั้งโกดังนะ เพราะว่าในในหนึ่งโกดังเนี่ย มันก็มีพื้นที่แยกเป็นตารางเมตรนะฮะ ดังนั้นเนี่ยถ้าทุนน้อยแต่อยากลงทุนก็ลงทุนได้นะฮะ หลักแสนหลักล้านก็ว่าไปนะครับ ก็จะได้ยูนิตต่อตารางเมตรไปนะครับ เพื่อรับผลตอบแทน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ มันเป็นธุรกิจที่มีกระแสเงินสดนะครับ มีกระแสเงินสดแล้วก็สามารถที่จะต่อยอด เป็นคลังสินค้าอัตโนมัติที่มี robot นะฮะ อันนี้คือไอเดียนะครับ ผมเองก็อยากต่อยอดโปรเจกต์นี้โดยการเอา robot เข้ามาใช้ในระบบคลังสินค้าอัตโนมัตินะฮะ แล้วก็ส่งออกสินค้าไปจีนนะครับ รวมถึงหลังคาเราก็จะใช้ solar roof นะฮะ ผลิตไฟขายอีกนะฮะ จะขายหรือจะใช้เองค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ ก็ถือว่าโปรเจกต์นี้ก็ต่อยอดได้หลายมิตินะฮะ พัฒนาที่ดินนะฮะถ้าที่ดินเปล่า ปล่อยรกร้างก็เสียภาษีเปล่าๆนะครับ ก็เอาที่ดินมาทำประโยชน์ ให้ก่อเกิดรายได้นะฮะ ก็ สามารถลงทุน ไม่มีทุนก็ทำได้นะ ไม่มีทุนก็เป็นนายหน้าเป็นตัวแทนไปนะครับ เป็นชาย อ่า ก็มีนะครับ ไม่มีทุนก็ไม่เป็นไร ทุนน้อยก็ลงทุนได้นะ ทุนน้อยก็ลงทุนได้ ทุนน้อยก็ซื้อหน่วยลงทุนเป็นตารางเมตรไปนะ หลักแสนหลักล้านก็ว่าไปนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีสิบ ยี่สิบ สามสิบ ล้านนะ ส่วนรายใหญ่แน่นอนนะฮะ รายใหญ่เขาก็ลงทุนอยู่แล้วนะ ดังนั้น เอ่อ ก็ต้องให้โอกาสกับ รายย่อยด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า โอ้โห เอารายใหญ่มา invest อย่างเดียวนะ ก็ถือว่าให้โอกาสกับ กลุ่มนักลงทุนรายย่อยให้มีโอกาสเติบโตไปด้วยกันนะครับ โอเค ไว้พบกันในคลิปหน้านะฮะ สวัสดีครับ